สวัสดีครับ วันนี้มาต่อ ลูกเล่นหมอลำลายหมอลำซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อ EP 5 นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 6 นะครับนะ ก็คือลูกสุดท้ายนะครับ ก็คือจบลายนี้พอดีนะครับ ลายที่เล่นมา EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 นะครับ อาจจะใช้นิ้วชี้นะครับทาบ เหมือนเดิมนะครับช่องที่ 10 ทาบ 3 สายนะครับ D minor นะครับ อยู่ในคีย์ D minor ช้าๆนะครับ เราทาบปุ๊บ แล้วก็ ใช้นิ้วนางขึ้นมาสายที่ 4 4 2 แล้วก็ 3 สาย 3 4 2 3 แล้วก็ 2 1 แล้วก็ 2นะครับ สาย 2 กด แล้วก็ลงมาสาย 2ก็จะเล่นอยู่ 2 รอบ ขึ้นมาสายตอนจบก็คือขึ้นมาสาย 4นะฮะ ต่อไปก็ คือช่อง 10 แล้วก็มาช่อง 9 สไลด์นะครับ จะได้ไปสไลด์ แล้วก็กลับ แล้วก็ช่อง แล้วก็นี่ช่อง 12 10 9 10 12 ลงมาได้ 2 นะครับ นะ ช้าๆนะครับ ขึ้นมาสาย 5 ก็ประมาณนี้นะครับ